คำถามข้อต่อไปจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์ด้วยค่ะอาจารย์อดัมรู้สึกเหมือนเราสองคนกลายเป็นที่ปรึกษาเรื่องความสัมพันธ์ คุณผู้ชมนะคะถามมาว่าเอ่อวิธีการที่จะพูดว่าเพิ่งจะเลิกกับแฟนภาษาอังกฤษต้องพูดยังไงดีคะ
ดีครับ <laughs> ก่อนที่จะตอบคำถามขอแสดงความยินดีอ๋อไม่ใช่ความเสียใจนะครับ ที่เลิกกับแฟนนะครับ ก็ไม่แน่ใจ
ค่ะ
อ่าผู้ชมคิดยังไง เวลาที่เลิกกับแฟนดีใจหรือว่าเสียใจ
ใครเป็นคนบอกเลิก อืม
<laughs> ก็ถ้าจะบอกว่าเพิ่งจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็จะใช้คำว่า just นะครับ
ค่ะ
เช่น I just broke up with my boyfriend หรือ girlfriend นะครับ I just broke up with my girlfriend or boyfriend อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ we just ใช้คำว่า we เหมือนเราเราพวกเรานะครับ เราสองคน we just ended our relationship
ค่ะ อืม
นะครับ we just ended our relationship ก็คือยุติความสัมพันธ์ของเราแล้วครับ
เห็นตรงกันว่าควรจะเลิกกันได้แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
อีกอีกคำหนึ่งที่ใช้บ่อยเหมือนกันนะแล้วก็ฟังดูเท่นะครับ ก็คือคำว่า we called it quits we called it quits เลิกกันแล้วครับ
ค่ะ
ไม่เอาแล้วความสัม
ฟังดูเท่ๆ ฟังดูเป็นผู้ใหญ่ ฟังดูมีความเข้าใจกับการเลิกกันในครั้งนี้
ใช่ครับ
ค่ะ มีหลากหลายวิธีนะคะ ให้พูดว่าเพิ่งจะเลิกกับแฟน แต่มีคำหนึ่งค่ะที่ได้ยินบ่อยมากค่ะอาจารย์อดัมซึ่งจะเกี่ยวข้องกับอาการอกหักนะคะ ก็คือคำว่า dump นั่นเองค่ะ
<laughs> ก็ถ้าบอกว่า I got dumped แสดงว่าเราเป็นฝ่ายที่โดนทิ้งนะครับ
ค่ะ
คือเป็นแฟนของเราที่มาเลิกกับเรา เราไม่ได้เป็นคนเลิกนะครับ
อืม
เอ่อคือ I got dumped หรือถ้าจะเป็นฝ่ายที่ทิ้งอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า I'm dumping you right now จะทิ้งคุณตอนนี้เลย จะเลิกกับคุณตอนนี้ หรือ I'm breaking up with you right now จะเลิกกับคุณตอนนี้
หวังว่าคำตอบบทเรียนสั้นๆ ภาษาอังกฤษของพวกเราสองคนนะคะ จะช่วยให้คุณผู้ชมนำไปใช้ในชีวิตรักของคุณผู้ชมได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ